ราหูอมจันทร์รอบแรกของปี ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ สี่ราศีสองวันเกิด ดวงลูกรักพระราหู ระวังให้ดี จะตกถังข้าวสารไม่รู้ตัว ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ จะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ค่ะ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ จนถึงเวลาตีสองสามสิบนาทีนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนั่นเองนะคะ นะคะ ดาวพระราหูเนี่ยเขาทำการย้ายราศีค่ะ ก็จะมีสองราศีด้วยกันนะคะ ก็คือราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีกันนะที่มีผลกระทบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่ดาวพระราหูเขาอยู่ในเรือนชะตาของใคร หรือเขาอยู่ในราศีไหนนะคะ ไม่ได้ส่งผลลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ แต่ข้อดีเนี่ยก็มีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินนั่นเอง และวันนี้นะคะ แม่หมอก็ได้จัดทำนายนะคะ สี่ราศีและสองวันเกิดนะคะ ที่ในช่วงจันทรุปราคานะคะ หรือราหูอมจันทร์นะคะ ดวงจะพลิกผันนะคะ ระมัดระวังจะตกถังข้าวสารไม่รู้ตัว ตกถังข้าวสารในที่นี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้โชคลาภนะคะ เป็นโชคลาภก้อนโตนะคะ หรือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ไปเจอคนที่ถูกอกถูกใจ แต่คนคนนั้นเนี่ยนะคะ เขาจะมีฐานะที่ดีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานเช่นเดียวกันค่ะนะคะ บางคนอาจจะมีโชคลาภนะคะ ไปในทางเสี่ยงดวง แต่บางคนเนี่ยจะมีโชคลาภเกี่ยวเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะได้ขยับขยายธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือบางคนอาจจะได้โบนัสนะคะ หรือเงินพิเศษจากเจ้านายก็เป็นได้ และชาวสี่ราศีและสองวันเกิดนั้นได้แก่ ราศีที่หนึ่งได้แก่ราศีพฤษภ ราศีที่สองได้แก่ราศีกรกฎ ราศีที่สามได้แก่ราศีพิจิก และราศีสุดท้ายได้แก่ราศีมังกร และสองวันเกิดนั้นได้แก่ หนึ่ง วันพุธ และสองวันเสาร์นั่นเองค่ะ